ดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาแล้วค่ะมาแล้วยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้วค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์ที่บ่อปลาอีกแล้วจ้า วันนี้วันนี้วันนี้ ขอมารายงานตัวค่ะ ว่าวันนี้เรามาสู่บ่อปลา บ่อเล็กๆนะคะทุกคนค่ะ บ่อที่ร้อยสี่สิบค่ะ ของทีมงานคนตมสูบปลาของเรานะคะ เอ่อเนื่องจากว่า น้ำแห้งลดลงไปเยอะเกือบจะแห้งบ่อแล้วค่ะ เราเราเพิ่งมานะคะ จริงๆเราซื้อไปนานแล้วนะบ่อนี้ แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้มาสูบค่ะ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งจะมีเวลาเพิ่งจะได้คิวมาสูบนี่แหละค่ะปรากฏว่าน้ำแห้งลงไปเยอะ น้ำใกล้จะแห้งบ่อแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ท่ามกลางป่าข้าวโพดเนาะ ตอนที่เขาปลูกข้าวโพดอ่ะ น้ำก็แห้งลงบ่อพอดีใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีที่จะสูบไป ไม่มีไม่มีที่ทิ้งน้ำค่ะทุกคน เพราะว่าเขาปลูกข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดจะโดนน้ำไม่ได้ก็เลยไม่ได้สูบ รอให้เขาเอ่อข้าวโพดโต รอให้ข้าวโพดโตพอที่จะสูบน้ำใส่ได้เนาะ ก็น้ำในบ่อก็แห้งเลยค่ะทุกคนค่ะ แห้งมากๆเลย <laughs> แห้งมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็ เพิ่งจะมาทำงาน โอ้ยร้อนค่ะทุกคนค่ะขอขอขอหลบแดดข้างบ่อก่อนร้อนจริงๆนะคะทุกคน เออยันหน่อยนั่งนั่งหลบแดดข้างบ่อเพราะมันร้อนจริงไม่มีต้นไม้ต้นหญ้าให้หลบนะเอาข้างบ่อด้วยแหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ คือบรรยากาศบ่อของเรา เป็นบ่อเจ้าประจำนะ เรามาทุกปีบ่อนี้ ซึ่งปีนี้เรา ไม่มั่นใจค่ะว่าจะมีปลาเยอะ เพราะว่า <laughs> ดูทรงแล้วเนาะต้องทำใจค่ะเพราะว่าโซนนี้เราสูบไปในหลายบ่อ ซึ่งบ่อนี้เป็นบ่อสุดท้ายในโซนนี้นะคะ เราสูบไปในหลายบ่อก็ก็ปลาไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่ามันแล้งโซนนี้มันแล้งเนาะปีที่แล้วแล้งค่ะน้ำไม่เยอะน้ำไม่หลาก น้ำไม่ล้นปลาก็ตามสภาพค่ะ แต่เราก็ต้องทำใจค่ะทุกคนค่ะ ในเมื่อเป็นเจ้าประจำเป็นขาประจำจะมากจะน้อยเราก็ต้องมาเคลียร์มาสูบให้เจ้าของบ่อนะคะ ทุกคน <laughs> ยังไงเราก็ต้องมาเคลียร์มาสูบให้เจ้าของบ่อค่ะทุกคน แดดร้อนร้อนแดดน้ำกำลังที่จะแห้งค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ยายหน่อยได้ลงบ่อขนาดเนี้ยเพราะว่า <laughs> มัน มีพื้นที่ที่ลงได้ เป็นครั้งแรกที่ยายหน่อยได้ลงบ่อปลานะ อ่าตอนที่สูบปลาน่ะ เพราะว่าตั้งแต่ยายหน่อยสูบปลามาบ่อนี้เป็นบ่อที่ร้อยสี่สิบยายหน่อยไม่เคยลงไม่เคยลงบ่อปลาเลยนะคะทุกคน อยู่แต่ข้างบนเนาะเป็นแผนกคัด แต่วันนี้รู้สึกว่า <laughs> พื้นที่เขาเหมาะมากค่ะทุกคน น้ำแห้งลงหมดเลยอ่ะ มันก็ทำให้เราลงมายืนในบ่อได้อ่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดู เราก็ไม่เคยทำคลิปในลักษณะใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนนะคะทุกคน <laughs> อ้าวเราก็เลย ถือโอกาสเลยค่ะ เอามาแค่เครื่องเดียวนะ เพราะว่าน้ำมันนิดเดียว ต้องลุ้นค่ะทุกคนค่ะวันนี้ต้องลุ้นนะ ลุ้นช่วยกันค่ะ เราบอกแล้วเราซื้อของอยู่ในตมอยู่ในน้ำมันต้องลุ้นค่ะทุกคน <laughs> อ่าอย่าอย่าอย่าเฟี้ยงขี้ตมมาทางนี้เด้อ ค่อยๆอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆ ใครว่างๆ ใครว่างๆก็มาลุ้นช่วยยายหน่อยเด้อ มาจับปลาช่วยก็ได้เด้อ เนี่ยค่ะบรรยากาศที่บ่อสดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูอย่างใกล้ชิด โอ้ย ตั้งแต่ทำคลิปมา คลิปที่ร้อยสี่สิบบ่อที่ร้อยสี่สิบว้าว เราไม่เคยได้ลงบ่อใกล้ชิดขนาดนี้นะคะทุกคน อ่า ขี้ตมอย่ามาทางนี้นะจ๊ะ <laughs> ขี้ตมเอาไปทางหลังนะคะทุกคน <laughs> ไอ้ยา นี่แหละค่ะ คือบ่อปลาของเราทุกคน บ่อปลาของเราวันนี้นะ ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ลุ้นไปกับยายหน่อยนะคะทุกคน มาดูแล้วก็มาลุ้นช่วยกันค่ะทุกคนค่ะ เอ่อ เอา ไม่เอาสาระแต่เอาบันเทิงนะวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวดูดูดูทุกคนค่ะ ดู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  ดูสิคะ ดูดูสนุกไหม <laughs> มาลุ้นค่ะเรามาลุ้น นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุการณ์จริงๆนะคะทุกคน เหตุการณ์สดๆเหตุการณ์จริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ งานของเราวันนี้บ่อที่ร้อยสี่สิบค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ สนุกไปกับยายหน่อยค่ะทุกคน สนุกไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ เอ่อ เดี๋ยวยายหน่อยจะได้ไปทำงานแล้วค่ะ ทีมงาน เอ่อกำลังช้อนหัวกะโหลกแล้วค่ะ จะเอาปลาไปให้ยายหน่อยคัดละ ยายหน่อยจะจะจะไปทำงานของตัวเองค่ะ <laughs> ยายหน่อยจะไปทำงานของตัวเองค่ะทุกคนค่ะ อ้าวพ่อใหญ่หากำลังหามาพ่อใหญ่กำลังหามาค่ะและรอบขอบบ่อมาค่ะทุกคนค่ะ นี่คือบ่อปลาที่ร้อยสี่สิบของพวกเราทีมงานคนตมสูบปลานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะเอ่อยายหน่อยขออนุญาตเอ่อลงคลิปประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ของเราก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ